ต้องขันมีขามีความไม่ ไอ้สำนักไอ้ชมรมชาวใต้ได้เดินต่อไปนะครับพี่น้องครับ ลงมือจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูงขอบคุณทรบครับนะครับ ทุกการทุกนะครับโควิด -19 ยังอยู่กับเราครับพี่น้องครับโควิด -19 ยังไม่ให้ไปไหนนะครับยังอยู่กับเรานะครับให้พี่น้องนั้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานสาร์ทเดือนสิบนะคะ
ดูแลตัวเองนะครับ
ของ
ดูแลสุขภาพตัวเองทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์
หมู่บ้านพฤกษา 3นะคะบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
90% นะครับ
ตะกี้ก็ผ่าน
แล้วก็ใส่แมส
การตรวจวัดไข้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนเข้างานมีแมสแจกด้วยนะคะ
ปิดปากปิดจมูกนะครับ เชื้อตัวนี้ติดกันโดยการสัมผัสและการหายใจนะครับเกิดเป็นการติดกันทางลมหายใจ
ของขายเยอะแยะเลย
นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ให้พี่น้อง
อันนี้จะเป็นขนมจีนนะคะ
ด้านในนะครับมี
นี่มียำปูด้วย
การทำบุญนะครับ บางสกุลไปให้ผู้มีรอดไปแล้วนะครับดวงวิญญาณ
แล้วก็มีป๊อปคอร์นไก่ย่าง
บรรพบุรุษทุกคนปู่ย่าตายายนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
นกกระทาหมุนนะคะ
ของ ชมรมบางพระ
นี่หอยทอดกระทะเล็กนะคะ20 บาทเองอ่ะ โอ้โห20 บาทถูกมาก ขายดีมากเกลี้ยงเลย ไส้กรอกก็เยอะนะคะ ร้านนี้จะเป็นหมี่กะทิแล้วก็ไก่กอและนะคะ ไก่กอและหรือไก่กะทินะคะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ข้าวหลามกำลังเคาะกันเลย อันนี้จะเป็นจำปาดะทอดนะคะจำปาดะก็จะมีลักษณะคล้ายๆขนุนนะคะ แล้วก็ชุบแป้งทอดอร่อยมากเลย คนใต้จะนิยมทานกันนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเกรียบ โอ้ยมีขนมลาด้วย ขนมลาคือขนมที่ ขึ้นชื่อของทางภาคใต้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซน อาหารทางใต้แท้ๆเลยนะคะ ข้าวแกงใต้ก็มีนะคะ อันนี้ป๊อปคอร์น อ้าว ร้านนี้คุ้นๆ ครัวแม่เอียดขนมจีนปักใต้นครศรีนะคะ อันนี้ขนมจีนใต้แท้ๆเลยนะคะ เป็นแกงเผ็ดนะคะ อุ่นด้วยเตาถ่านอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีน้ำยากะทินะคะ แกงไตปลา แล้ว ก็น้ำพริกนะคะ เป็นน้ำยาหวานของทางใต้นะคะ นี่ มี อะไรเนี่ย แป้งสาคูนะคะ สาคูต้มกันสดๆเลยนะคะ สาคูมาจากต้นสาคูเลยนะคะ แล้วก็ลูกลานลอยแก้ว ลูกตาลลอยแก้ว น้ำส้มคุ้นๆที่สุดน้ำส้มนี้ วุ้นก็มีนะคะ น้ำส้มร้านนี้อร่อยจริงๆ เชื่อเถอะ ฮิฮิ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือยกซด มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะ มีที่นั่งเยอะเลย อันนี้โรตีโอ่งนะคะ โรตีโอ่งทำไมโรตีไปอยู่ในโอ่งเนาะ
จากเศร้า เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลไปแล้วลับตาลืมสิ้นเลยนะคำมั่นสัญญาวิวาร่วมปี ไม่พายเพ่นโผนลงให้ลับตาลืมสิ้นเลยนะคำมั่นสัญญาวิวาร่วมปี
ค่ะหลวงพ่อที่เคารพวัดนี้เลยโลกอีเรื่องสิบ วัดนี้นะ ละวาละวาพอหลวง วัดนี้เลยลูกไอ้เหนื่อยตัวเล็กนั่นแน่พ่อหลวงเล็กเราต้องสู้ นะพ่อหลวงเนาะ นะพ่อหลวงเนาะ ฟังร้อยจริงน้องบ่าวกูกำนันรักกันนะอาจารย์เดือความเคารพครับผมนายนู่นเลยครับ วัดดีลูกไอ้เหนื่อย วัดดีนะพ่อหลวงเนาะ เจ็ดบอมกับคู่แกตาย คู่เหมือนใคร ประธานที่นี่ก็แกไม่ใช่คู่นี่ การอภิรักษ์เห็นว่าไม่ทำใช้ไฟหัวปลือก็ไม่ใช่คู่เคยต้นนี่
เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังของหนังตะลุงนะคะ
ก็อยู่ที่คุณงามความดีพี่
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ทำความดีสร้างศรัทธาสร้างให้พ่อแม่พี่น้องก็ได้ มีความคิดที่ถูกต้อง ชี้นำสิ่งไหนที่มีประโยชน์สิ่งไหนที่ไม่มีประโยชน์ เนี่ยเมื่อจัดงานเนี่ยแหละปรึกษารับจัดงานได้ประธานจัดงานผู้ใหญ่ เห็นไหมก็ทำได้ท่านเลขาท่านพิเทพเห็นไหมไล่ๆคนนะครับท่านจำนี้น้องจำนี้ก็มาจากบัวตองซี่ก็มาช่วย ที่จากกำเนิดลูกนะ ว่ามาเกิดมาจากไหน บางคนเกิดมาจากคนที่ต่ำต้อยบางคนเกิดจากคนจะรวยแต่เรื่องจะเป็นคนดีได้
นักพากย์เขาจะมีอยู่คนเดียวเองนะคะ
แม้นอยู่เรื่องพังคนดีก็ไม่มีทุกข์เลย แหมนกูนั่นแล้วบอกเป็นช่างใดล่ะบ่นะเศรษฐกิจทุกวันนี้เนาะโอ้ยคอยนี่จากอีสานบ้านเกิดมานี่แน่ แต่มึงมาทำไรที่ไหนอ่ะโอ้ยมาอยู่บ้านในวัดเทพเลย
สองเสียงนะคะตอนนี้สองเสียงแต่ว่าพูดอยู่คนเดียวนะคะ
แล้วก็มึงทำอะไรไอ้เลี้ยงควายเลยอ่ะ เลี้ยงควายหลายตัวเลยไปกินข้าวในนู่นเนี่ยแถววัดราชปาดุกแถวนู่นเนี่ย
พากย์อยู่คนเดียวค่ะ
เลี้ยงควายอมม้อยหาปลาพอสาทำกินเนี่ยพอร่วงก็อยู่ได้
นักพากย์ก็จะมีอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ
นั่น
เดี๋ยวจะมีหลายเสียงมากเลย
ดูทั้งนี้อยู่ทั้งไหนก็มีความสุขนี่นะก็อยู่ได้หมด
และนี่ก็คือเบื้องหลังของหนังตะลุงนะคะ
มาเจอพี่น้องที่นี่พุทธธรรมก็รักใครคมเกี้ยวโอ้ยแซ่บอีหลีนี่เนาะ
มาที่งานพรุ่งนี้อยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ความที่ความชัวร์หรือไม่จะวัดเป็นต่าง ถ้ามีคนเข้ามีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เข้ามาหาความให้หวังมาความทำ